ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Mango ในเกม YouTube Simulator Z นะครับ ก็เป็นเกมแนวทำ YouTube นะครับ ตามชื่อมันเลย ช่วงนี้ผมเป็นหวัดนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าผมทำไมเสียงผมมันเป็นแบบนี้นะ ก็ผมเป็นหวัดเนาะ ก็ ไปเล่นเกมมันเลย เริ่มต้นมาแล้วก็จะมีกล้องกับ แค่นี้แหละครับ มีกล้องกับเงิน0 บาทแค่นั้นเอง เกมมันก็จะสอนให้เรา เหมือนถ่ายรูปนะครับ เอาไปลง YouTube เนาะ ถ่ายวิดีโอสิ ไม่ใช่ถ่ายรูป โอ้ ผมก็ลอง ถ่ายไปถ่ายมาไปเรื่อยๆครับ อันนี้บอร์ดอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ถ่ายไปเรื่อยครับ อันนี้ครับ ถ่ายอะไรถ่ายได้หมดครับ ก็ถ่ายไปเรื่อยๆ นี่ครับ ถ่ายถังขยะนะครับ โอ้โห คนดูน่าจะเยอะนะ ผมว่าถ่ายถังขยะ ถ่ายคนด้วย ใครก็ไม่รู้ เกมนี้ผมว่าต้องใช้นิ้วเป็นหลักเลยนะ ผมว่าเนี่ย เพราะว่าการถ่ายแต่ละรูปนี่ต้องใช้นิ้วคลิกแบบ รัวๆครับ ดุดันไม่เกรงใจใคร ไม่ใช่แล้วครับ โอ้โห นิ้วผมน่าจะหักนะวันนี้ ถ่ายจากมุมสูงบ้างครับ ถ่ายรัวๆเลย อ้าว เมมเต็มแล้วครับตอนนี้ เกมมันก็จะสอนผมนะครับ ตอนแรกๆนี่ มันก็บอกว่าให้ผมไปที่บ้านของผม แล้วผมมีบ้านตอนไหนนี่ ผมเสร็จ แล้วเกมมันก็จะสอนให้ผมไปนั่งเก้าอี้ แล้วก็ไปดูคอม แล้วก็กดเข้าแอปตัดต่อ เราก็จะได้คลิกอีกแล้วครับ ผมบอกแล้วว่าเกมนี้ได้คลิกจนนิ้วหักแน่ โอ้โห ในแอปตัดต่อมันก็จะบอกขนาดของไฟล์เราแล้วก็ ไฟล์วิดีโอของเราที่เหลือนะครับ ตอน Export วิดีโอมันก็ให้ตั้งชื่อนะครับ ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรดี ตั้งไปเล่นๆแล้วกัน อ้าว ลืมเปลี่ยนภาษา ก็ตั้งไปว่า YouTube แล้วกัน YouTube แล้วกัน กดโอเคไปเลย แล้วเกมมันก็จะสอนให้เราเข้าแอป ตัดต่อภาพนะครับ น่าจะเป็นภาพปกแหละ ได้คลิกเหมือนเดิมครับ เกมนี้ มีแต่คลิก ไม่มีเมาส์นี่เล่นไม่ได้เลยนะ โอ้โห กดเซฟครับ ขี้เกียจตั้งชื่อแล้ว กดเข้า YouTube กดอัปโหลด ตึ๊บ ตึ๊บ เรียบร้อยครับ อัปโหลดได้แล้วครับ โอ้โห ได้เงินมา 26 บาทเอง
Oh no!
ดูว่ายอดวิวมันขึ้นไหม ปรากฏว่ามันขึ้นเร็วมาก แล้วผมก็ไปปรับแต่งโปรไฟล์นิดหน่อย มันก็มีให้ปรับแค่นี้แหละครับ ปรับพื้นหลัง ปรับอะไรแค่นี้ครับ พอตัดต่อคลิปลงคลิปแรกเสร็จ แล้วก็ลุกออกจากเก้าอี้เพื่อที่จะไปถ่ายคลิปต่อนะ นั่งมองความหล่อของตัวเอง เอ้ย ไม่ใช่สิ ยืนมองความหล่อของตัวเองสักนิดหน่อยนะครับ ยืนเสร็จผมก็มาดูที่เหมือนมันจะเขียนว่าอัปเกรดเนาะ น่าจะเป็นที่อัปเกรดเหมือนกล้องให้เราถ่ายได้เร็วขึ้นหรือเปล่า เราก็เข้าไปดู โอ้โห อลังการงานสร้างมากเลยครับ มีแต่กล้องเต็มไปหมดเลย คนสร้างนี่จะปั้นโมเดลนี่แบบ แล้วก็ซื้อกล้องที่เราพอจะซื้อได้เนาะ เงินเหลือ 2 บาท โอ้ my god โอ้ ครับ กล้องนี้มันถ่ายได้ทีละ8เขาเรียกว่า8อะไรดี 8ความจำแล้วกัน โอเค ครับ ความจุของกล้องเราก็มีแค่156เอง ไม่รู้เขาเอาหน่วยอะไรมาวัดนะ วิธีการเพิ่มผมก็กดไปที่บวกเลยนะครับ แล้วก็ใช้เงิน 2 บาทในการเพิ่มความจำเรา ก็เพิ่มได้ไปแค่นิดหน่อยครับ ผมก็รีบหาบ้านตัวเองเลย เพราะตอนนี้ผมหาบ้านตัวเองไม่เจอ เจอแล้วครับ เจอแล้ว โอ้โห เกือบซวยเลย ครับ เข้าไปในบ้านเสร็จรีบกระโดดลงไปนั่ง แล้วก็มาตัดต่อวิดีโอต่อเลย ก็อย่าลืม Subscribe นะครับ กับช่องผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ เสียงกดนี่โคตรมันเลยนะครับ ถ้าใครลองเล่นดูนี่เสียงแบบโคตรมันเลย ตัดต่อเสร็จแล้วก็ไปทำปกต่อนะครับ ทำ YouTube ปกติก็ต้องทำอย่างนี้แหละ เสียง sound ในเกมมันมากเลยนะครับ sound effect นี่ แล้วเราก็เข้า YouTube แล้วก็อัปโหลดคลิปวิดีโอเลย ครั้งนี้เราได้ 37 บาทเลยครับ โอ้โห ทำ YouTube ได้ 37 บาทนี่คุ้มมากเลยนะครับ คุ้มจริงๆเนาะ โอ้โห ได้เงินทำอะไรครับ เราก็ต้องมาถ่ายคลิปวิดีโอต่อ แวะดูนิดหน่อยว่ามันนี่มันคืออะไร ผมเห็นตั้งนานละ มันก็คืออินเทอร์เน็ตอะเนาะ ได้เงินเสร็จ แล้วก็มาใช้เงินกันต่อ ใครได้เงินแล้วไม่ใช้เงินครับ จะบ้าหรือเปล่า แล้วก็มันจะมีเครื่องคอมพิวเตอร์กับ กล้องเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าคอมพิวเตอร์มันจะช่วยอะไรอะ ก็ลองซื้อมาก่อนแล้วกัน เงินเหลือ 20 บาทครับ ไม่รู้จะอัพอะไรดี เพราะมันไม่มีอะไรให้ซื้อแล้ว พอดีเงินผมมันเยอะเกินนะครับ มันไม่มีอะไรให้ผมซื้ออีกแล้วอะ เพราะมันแพงทั้งนั้นเลย โอ้โห ผมก็เลยเอาเงินที่เหลือมาอัพเมม ความจำให้เต็มนะครับ ก็ได้เวลาคลิกรัวๆอีกแล้ว บอกเลยเกมนี้มันมากสำหรับการคลิก ผมเจอเนซุโกะด้วยครับ ไม่รู้มาจากไหนนะ โอ้โห ดูสิครับ แล้วที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ผมขอดูแป๊บ อ๋อ มันคือเฟอร์นิเจอร์นี่เอง มันก็น่าจะเอาไว้ใช้ซื้อเฟอร์นิเจอร์ เออเนาะ ลองคลิกดูเล่นๆนะครับ มันใช้ gem ซื้อ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ 26 gem นะครับ ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรดี มันก็แค่ของตกแต่งอะเนาะ ก็ผมก็รีบเดินกลับบ้าน ไปตัดต่อคลิปวิดีโอต่อ มาถึงบ้าน ผมก็ลองเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ดู คอมพิวเตอร์ก็ดูแบบ ทันสมัยขึ้น แต่มันก็ดูแบบสกปรกอยู่นะ เข้าคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วก็มา คลิกรัวๆต่อ เกมนี้คลิกตลอดเวลาครับ ทำปกก็คลิกต่อ โอ้โห นิ้วหัก ผมบอกเลย เล่นเกมเนี้ย นิ้วหัก
Nope.
ก็ลงคลิปวิดีโอครับ วัฏจักรของคนทำ YouTube นะ ทำ YouTube ได้เงินเสร็จ ผมก็ยืนแอคอยู่สักแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ออกมาจากบ้าน ได้เงินมาผมก็กลับจะไปช้อปปี้กันต่อนะ แต่ไม่รู้จะซื้ออะไรดี เพราะว่าของมันก็แพงทั้งนั้นเลย
Oh no!
ผมก็เลยเลือกที่จะ อัพเมมแทนดีกว่า อัพไปสักประมาณ นี่ละกัน อ่ะ ประมาณนี้ โอเค ได้เวลาคลิกอีกแล้ว มันมือเลยครับ มันมือ นิ้วผมเกือบล็อกแล้วครับ หลังจากนั่งคลิกมาเกือบ 10 นาทีผมก็ได้กล้องใหม่มาแล้วก็ เมมเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะ
Wow!
ดูเลยครับ กล้องใหม่นี่โคตรเร็วเลย ต่อนะ เราก็มาถ่ายกันต่อเลย เพื่อที่จะได้อัพเงินเร็วๆนะครับ แล้วก็ได้เวลาถ่าย โอ้ ถ่ายอินเทอร์เน็ตดีกว่า อันนี้ก็ผมก็จะมาถ่ายอะไรไปเรื่อยๆเหมือนเดิมครับ เหมือนตอนแรกกันแหละ ผมมีเงินสัก500กว่า ผมก็ลองมาซื้อ ไม่ใช่เป็นมาซื้อสิ มาดูราคาเฉยๆนะ ไม่มีอะไรจะซื้อเหมือนเดิมครับ เพราะของมันก็แพงเหมือนเดิมเลยหรือเปล่าเนาะ ซื้อคอมดีกว่าไหม มาดูราคาเล่นๆเนาะ ผมก็ลองคิดอยู่สักแป๊บหนึ่ง แล้วพอผมคิดได้ผมก็เลยกดซื้อไปเลยครับ กดซื้อเสร็จผมก็รีบกลับไปที่บ้านเลย พอผมทำปกคลิปแล้วก็ตัดต่อคลิปเสร็จ ผมก็มาลงที่ YouTube เลย มาดูกันว่าผมจะได้เงินเท่าไหร่ ได้เงินมาประมาณ 500 ถึง 600 กว่านะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เยอะอยู่ มันก็ไม่ได้น้อยอะครับ พอผมเข้ามาในจุดอัปเกรด ผมก็สะดุดล้มไปทีหนึ่ง น่าจะล้มเพราะบั๊กหรือว่าอาจจะสะดุดจริงๆนะครับ ได้เงินมารออะไรครับ ซื้อกล้องเลย กล้องนี้โคตรเท่ครับ ลองดูสิครับ อื้อหือ
Wow!
เท่มาก สีฟ้า ผมยิ่งชอบเลย แล้วก็มาอัพเมมต่อครับ แล้วก็มาถ่ายวิดีโอ นี่แหละครับ เมมเต็มเร็วมากเลย พอเสร็จแล้วผมก็มาอัพวิดีโอกันต่อเลย เงินที่ผมได้ก็เยอะกว่าเดิมประมาณ 300 กว่านะ หรือเปล่า ผมน่าจะคิดผิดแหละประมาณ 200 กว่านะ พอได้เงินมาเสร็จผมก็ไปสำรวจอีก มันเขียนว่า your mom house พอเข้ามาเสร็จ ในห้องมันก็จะเป็นสีม่วงๆครับ ผมก็ลองกดไปที่กล่องกล่องหนึ่งอยู่ดูนะครับ เหมือนมันจะใช้หน่วยเงินอีกหน่วยเงินหนึ่งในการสุ่มนะครับ มันก็มีหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งผมก็ลองคุยดู มันบอกว่าให้ผม คือยังไงครับ คือเหมือน rebirth อะครับ มันบอกให้ผม rebirth แต่ยังครับ ผมยังไม่ถึงขั้นสุด น่าจะยัง rebirth ไม่ได้หรอก พอผมออกจากตรงนั้นเสร็จผมก็มาลองมาดูราคากล้องอีกครั้งครับ เพราะผมจำไม่ได้นะ พอออกจากร้านบิ๊กซีผมก็มาซื้อที่โลตัสต่อนะ ผมก็มาซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆที่โลตัสอะเนาะ เรียกว่าโลตัสแล้วกัน เรียกง่ายดี มาซื้อผมก็มาดูราคานิดหน่อย เพราะผมอยากได้เก้าอี้ใหม่มากเลย เก้าอี้นี้มันก็ไม่ค่อยเข้าเนาะ ผมอยากได้แบบอื่นมากกว่า พอผม ลองเดินเล่นๆดู ผมก็มาดูราคาเก้าอี้ที่มัน ราคาแพงมากนะครับ ผมก็มาดูที่ไอหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่ง มันเหมือนจะเอาไว้ปรับสไตล์บ้านแบบฟรีๆอะเนาะ ผมก็อยากลองเปลี่ยนไปเล่นๆดูครับ เพราะผมชอบโทนสีดำนะ ผมก็ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ จนผมได้สีนี้มานะครับ คือสีที่ผมชอบนะ มันคือสีดำล้วนเลยครับ มีสีเทานิดหน่อยนะ มาดูผมก็ลองมาดูบ้านผม นี่นะครับ บ้านดำปีเลย สดใสแน่นอนครับ แต่ในบ้านมันก็ยังขาวอยู่เนาะ แต่ผมก็จะมาปรับทีหลังแล้วกัน เข้าบ้านเสร็จแล้วก็มานั่งเก้าอี้ต่อเพื่อที่จะทำคลิป ตามวัฏจักรของเราตัดทำปก อะไรทุกอย่างครับ ง่ายๆนะ แค่คลิกรัวๆแค่นั้นเอง อัปโหลดเสร็จผมก็ได้เงิน มาประมาณนึงครับ ก็เยอะอยู่นะ ได้เงินเสร็จผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าใครอยากดูต่อ ก็ไปต่อกัน part หน้านะครับ ถ้าอยากให้ผมมีต่อนะ ก็กด Subscribe ด้วยนะ